ผมวันนี้เราอยู่ในเกม Black Clover นะฮะเรามาลองเล่นกันนะครับว่า Black Clover เป็นยังไงนะครับ Let's go เลยครับ ไปครับ สำหรับตู้นี้นะ คือแอนิเมชันอ่ะมันต้องตาขึ้นข้างขวาตาหนึ่ง อ่ะ SR มาอันนี้คือ SR มาจริง เฮีย ขออัสตา มีภาษาตัวท้ายเกมยังมีตัวต้นเกม เอาอัสตา กับยามีอ่ะใครก็ได้ นะครับ มีการ์ดด้วยเหรอคืออะไรวะน้อง นี่ หัวหน้ายามิโอ้ยเฮียอันนี้มันคือตัวแรอยู่โอ้ ได้ลัคกี้เด็กกูได้กุสเต คุ้มจัดเลยเหรอ แสดงว่าของดีแสดงว่าของดี
我がライバルにふさわしい。
เอ้า เฮียรุนแรง
なかなか面白いではないか。
เล็บเพิด เล็บเพิดเลยอะเล็บขบเลยช็อตเนี้ย เล็บขบเลยค่ะ ไอ้สัตว์สามตัว <laughs> อยู่หน้าตู้มึงให้เล็บเพิด
皆さん、ごきげんよう。
เย็ดโธ่ ถ้ามีการ์ดประจำตัวมันก็ดีเหรอโอเค แม่งโคตรเศร้า เฮ้ยเดี๋ยวได้ตัวตึมเลย
私はみんなのシスターだから。
ชอบแบบว่า ตัวกากเงี้ยมันก็แบบว่าเอาการ์ดมาให้อ่ะเออ
今ここで限界を超えろ。
มันดีเอ้ย ได้ห้าสองตัว
おい小僧、出番だ。
ไอ้เหี้ย คืออะไรอ่ะ ได้ยามีด้วยเหรอ
よろしくお願いします。
ไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ยนึกว่าได้อาต้าตัวใหญ่ตัวนึงตกใจว่า <laughs> เฮ้ยอะไรอ่ะ ไม่ใช่การ์ดเหรอ พี่อาร์สองตัวเหรอ เหี้ยดีจัด
私はみんなのシスターだ。
ไม่เกลือ SR สองตัว เย็ดลูก บอกแล้วให้พิมพ์5ส่งโชคมา ขอดูแบบ เอ้ยเอ้ยมาดิ พวกเองแม่ง ยอมละเก่งมากเนาะลืมตาข้างขวาข้างเดียว โอ้โหอย่างเงี้ยสุดเลยอย่างงี้สุดเลยอย่างงี้สุดเลย เฮ้ยอย่างงี้สุดเลยอย่างงี้สุดเลย เฮ้ย ผมใจมากพวกเอง เฮ้ยชาลอตเหรอ อ๋อไม่ใช่ยัง
処刑。
นึกว่าไอเนี้ยมาชาลอตมารอบนี้อาสตากระทิงดำ เชี่ยมาแล้วกระทิงดำ ฮึบ
僕の友達になってくれ。
อ๋อ SR ยังเอา R เฉยๆกระทิงดำฮึบ หน่วยไหนนี่เหี้ย
君も僕の友達になってくれる？
อ๋อตัว R อยู่ยัง การันตี การันตีเหรอวะ ไม่ใช่ไม่การันตี
最強の弾だ。
กระทิงดำมา ฮึบ หน่วยเฮียเนี่ย
君も僕の友達になってくれる？
อ๋อตัวเดิม ยัง เฮ้ยมาแล้วมาแล้วกระทิงดำอ้าวยัง ได้การ์ดเฮีย สัตว์ได้การ์ดนี่อ่ะ ได้การ์ดเหรอ ไอ้ได้การ์ดไอ้สัตว์ไอ้ ตัวกูไม่มีนะไอ้สัตว์ คุย ไม่มีป่าวะมีอยู่ ไอ้ได้การ์ดไอ้สัตว์ เฮ้ย
あの方のために。
เยเด้อ ไอ้ตัวนี้ก็โปกอยู่นะ ล็อกเฉยไม่ได้ล็อกนะไม่การันตี การ์ดดีแต่ไม่มีตัวนั่นดิ
皆さんを癒します。
อะไรนะว่าไงนะเองว่าไงนะ
治療は私に任せてください。
เองว่าไงนะเมื่อกี้ ไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรนะ เหี้ย ทำไมมันเอซ่ามันมาแปลกจังวะ พี่ไม่ขอดวงเพื่อนเลยพี่ใช้ดวงพี่ที่มี พี่ข้างแล้วว่ะ เย่ได้นอนอย่าเพิ่งมีอีกทีนึงลืมตาก่อนทีเดียว อ่ะกูใช้ดวงตัวเองปุ๊บ มึงก็จัดมาเลยดิปะ มึงใช้ดวงตัวเองเท่านั้นแหละ พี่ว่าพี่อยู่ได้เพราะพวกเองวะ
様がいれば全て解決。
นี่ไงใช้ดวงตัวเองก็ได้ตัวอะไรก็ไม่รู้ข้ามข้ามข้ามจ้า ข้ามจ้า ก้าวไกลทั้งใจครับ เฮ้ย เห็นประตูเมื่อกี้ปะ เอ๊ะเกลือ <laughs> เอาแล้วเมื่อกี้ทำไมประตูมันใส่ลงอ่ะ เอาทำไมอ่ะ เฮ้ยพี่โดนหลอก
力の差を見せつけてあげ
เคปเลยแม่งเศร้าเหี้ย แล้วในที่สุดมันก็มาถึงละเกลือ <laughs> นี่เรามีอีกตัวหนึ่งที่เรายังไม่ได้ลอง เนี่ยมันมาใส่หลุมพี่ก็ตกใจ ไม่คือซีโร่ได้หน้าตู้สองตัวมันคือดวงนี้แล้วแถมได้การ์ดใส่มาอีกนอน เฮ้ยพี่ได้ อัตตากระทิงดำ กระทิงไหนเนี่ย
野蛮なお客には帰ってもらおう。私が仕切らせてもらうよ。
เฮียสุ่มตัวเดียวก็ได้ว่ะ เฮียเป็ดวิลเลียม เฮ้ยพี่ว่ามันบั๊กป่ะวะ ถ้างั้นเราก็ไปเลยกันเลย53 คนเท่ากับ
What the dog doing?
เฮ้ย เฮ้ย เท่ากับไม่เล่น มา ซิตเตอร์ไง ซิตเตอร์มา ซิตเตอร์เลยขอนอนเลยอ่ะ ขอนอนเลย กระทิงดำยัง
君も僕の友達になってくれる？
โอ้ยตกใจนึกว่า SR กระทิงดำกระทิงดำ ฮึบ เฮ้ย <laughs> เป็นไร ไม่เอาอันนี้ ไม่เอาอันนี้ เย็ดเป็ด Jack the Killer ไอ้เหี้ย โอ้โหหน้ามึงเท่มากอะ แม่งไม่อยากได้ตัวนี้ รุนเลย รุนเลยค่ะแอตตามาเลยแอตตาตัวนี้ไม่เอานะ แอตตาใช้เคียวเกี่ยวข้าวพี่ไม่เอานะ ไม่รับ โอเคถือว่าเราได้นอน การ์ดอัตตามาดิผมไม่ใช่อันนี้มันการ์ดเออาร์กะทุกไอดีจริงๆแม่ง ทำให้แสบที่หาย แต่ได้เยอะจริง กูได้แบบว่าไม่ค่อยซ้ำนะซ้ำแค่ไอ้บักวิลเลียมนี่แหละมึงก็มาบ่อยเกิน แม่งเฮ้ย จบไปด้วยแบบเฮือ เฮือ จบไปด้วยเฮือนะครับ หมดละ โอเคนะครับผม <laughs> จบไปด้วย Jack the Ripper นะครับให้นอนฝันดีนะฮะ ถือว่า <laughs> วันนี้ กับเกมนี้นะครับ ก็ไว้แค่นี้ก่อนละกัน